สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนวดนำเหนอนะครับ
หนวดนำเหนอเยีย
เยี่ยต้องตอน battle เนี่ย
โอเค
ก็วันนี้จะพามากิน บุฟเฟ่ เนื้อเกาหลีนะครับ
ทองหล่อเท่าไหร่
Golden Handsome
เหรอ
ทองหล่อเข้ามานิดเดียวเราลงรถใต้ดินลงรถเมื่อ มาวืบเดียวเราจะสังเกตเห็น
ชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไรเราจะเที่ยวมากิน
ชื่อร้านโกซูเร
โคชิแล
โคซูเร
โคชิแล
ตรงนี้
โคชิแล
โกชีแหละโกชีแหละ
ไปเลย ครับตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ที่ร้านโซคูเร นะครับ
โคชิแล
โคชิแล
โซซิแล
คือเละ
โคซิแลฮะ
โคชิแล
โคชิแลนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านโคชิแลแล้วนะครับก็บรรยากาศร้านนี้เป็นสไตล์เกาหลีเรามาดูอาหารก่อนเลยปัง และนี่คือวิธีการเร่งเตาถ่านนะครับโดยเอาฝา มาปิด
เราไม่รู้หรอกครับว่า เกาหลีแท้ๆเขากินกันยังไงคิดซะว่า มันเหมือนการกินเมี่ยงอ่ะ
กินแม่ง
เมี่ยง
อ๋อ
ผสมกันอ่ะ ขออันนั้นหน่อยดิ โอ้ยเหี้ย
โอ้โหดูน่าเกลียดเป่งเลย
โอ้โหแต่ไข่แดงด้วย
แล้วก็ใส่อันนี้เป็นน้ำจิ้มหวานนะน้ำจิ้มหวาน แต่ว่าเราไม่อยากกินหวานอย่างเดียวเราเอาเต้าเจี้ยวแปะไปด้วย คำใหญ่มาก กูห่อไม่ได้ดูเลย
เหี้ยใหม่แล้ว ก็มีเรื่องอยู่ว่านะครับถ้าจำไอ้กล้วยเจ๋ง น้าเคยโพสต์ไว้
มันคือตัวอะไรมันคือตัวอะไร
จะเป็นมันคือกระรอกดิน
ด็อกโอเค
ก็คือวันนั้นอ่ะเอามันออกมาเล่น
เข้าใจคำว่าไพรีด็อก
กับพ่อใช่ไหมพ่อพี่ก็นั่งอยู่ นะแล้วมันก็ไปกัดพ่อเลยโอ้ร้องดังลั่น
กัด
พ่อชื่ออะไรพ่อชื่ออะไร
ไม่ต้องเดี๋ยวมันเอาไปล้อกันพอกลับบ้านไปรู้สึก
แล้วไงต่อ
พอรู้สึกว่าเอ้ยเหงื่อออกว่ะเฮ้ย
ทำไมลืมเปิดพัดลม
ทำไมเรือออก เช็คแล้วคือ อาจจะเป็นสาเหตุที่ไอ้กล้วยเจ๋งมันกัดก็เลยไปฉีดยาที่โรงพยาบาล ค่ายาประมาณ 7,000 กว่าครับ ทุกคนหลังจากนั้นโดนด่าครับ แล้วก็พากล้วยเจ๋งไปฉีดยาค่ายาเท่าไหร่ไหมครับ ค่ายาเข็มละ120เท่านั้นเองครับผู้ชม
กี่เข็ม
เข็มเดียว <laughs> แม่งต่างกันลิ้นละแม่ง
มึงอะผิด
ไปโรงพยาบาลอะไร
แล้วมาถึงช่วงหนวดแบทเทิลยี
ไม่เยี่ยพี่
อ้าวไม่ได้จับนี่เหรอ
ตัว battle ของเรานะครับจะมา เล่นตั้งกระป๋องโค้กกันเราต้องการให้กระป๋องโค้ก อยู่ในท่านี้
เราต้องกะปริมาณให้ถูกว่าเราจะต้องกินน้ำเท่าไหนไอ้มุง
ความยากมันคือหลังจากที่เราเพิ่งกินบุฟเฟ่ต์
โค้กกระป๋องหนึ่งมันก็ยากมาก
ทำได้จริงๆมันทำได้เคยลองทำแล้ว
ต้องให้มันเป็นอย่างนี้
แต่คุณต้อง
ใครที่ตั้งได้ก่อนจะมีโอกาสเลือก บทลงโทษให้กับคนที่ทำได้คนสุดท้ายนะครับผมเตรียมตัว3 2 เริ่มครับ
มึงไม่ต้องรีบจุด
ยังไงวะเนี่ยฮะ เชี่ยอืด เฮ้ยได้แล้วเอายางเอาเหวอดิเอาเหวอ โอ้โห พี่สีไปแล้วครับพี่สีไปแล้วครับ
แล้วก็เป็นอย่างที่กูคาดไว้
ไอ้เฮียได้ตอนหลังไอ้เฮียได้ตอนหลัง
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
มึงต้องโดนแล้วล่ะ
พอแล้วพอ
ไป
บทลงโทษก็คือให้เลือกระหว่าง เผานะครับขนหน้าแข้งนะครับกับ ขนรักแร้ใช่ไหมครับ
จัดมา
ผมด้วยความที่ทำงานด้วยกันมานานอยู่ด้วยกันมานานกูเอาขนรักแร้
เจ็ดโต้
ผมก็เป็นคนชนะนะผมขอพี่เจนเป็นคนเผา
อุ้ย เจ๊เนี่ยนะ
โอเค เจนเผาจักรแลหนวด
นู่น
แล้วมึงจะให้กูเผามันอย่างเงี้ยนะแล้วมันจะไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรหาอะไรแล้ว
เฮ้ยเร็วๆ เดี๋ยวมันติดเสื้อ นะ1 2 2 2 2
เฮีย
แหว่งเลย
ไอ้สัตว์เป็นขนหล่นเลย แม่งหมาขี้เลื้อนอ่ะ
ไหนดูดียังไม่เห็นเลย
ไหนเราไหนอ่ะ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับก็คือการให้หนวดนะครับก็ น้าหนวดชอบทุกอย่างเลยทั้งเนื้อหมู เครื่องเคียงนี่ขอบอกเครื่องเคียงกินกับเนื้อหมูนี่มันเข้ากันดีมากกดให้9หนวดเลย ชอบแนะนำครับ
โอเคจริงๆร้านนี้เจนกินมาประมาณ 3-4 ครั้งแล้ว เออทุกครั้งที่มากินก็รู้สึกพบ
ไม่ชวนเลย
ด้วยความที่ร้านเขาขายดีมากคนเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดมาช้าหรือไม่ได้โทรจองหรือไม่อะไรเงี้ยมันก็จะประมาณแบบ อาจจะต้องนั่งรอคิวนิดนึงเพราะว่าที่เนี่ย ที่จะต้องนั่งรอคิวเพราะหนึ่งคือบุฟเฟ่เขาเนี่ยไม่จำกัดเวลาปิ้งแล้วกินไม่หมด ปรับจานละ200สองชั้นมี2ชั้นชั้นบนก็จะแคบๆแออัดแออัดหน่อยแต่ว่ามีพนักงานบริการทั้ง2ชั้นโอเคถ้าเกิดไม่ถึงเวลาก็มีปุ่มเรียกกดเรียกได้ถ้าเกิดบริการไม่ทั่วถึง โอเค อ่ะให้9
ชอบทุกอย่าง หมูหมักได้ที่ ถ้าแฟนรายการหนวดนำเหนอจริงๆจะรู้ว่าผมเป็นคนไม่กินผัก แต่ไอ้พวกทั้งหลายทั้งแหล่กิมจงกิมจิอะไรเนี่ยโอ้โหมันรสชาติดีทุกอย่าง
เฮ้ยมีอะไรอยู่ข้างบนวะ
เออโหมึงสับแสลงเชียว
กินหมูเปล่าๆก็อร่อย กิน
จับแรงนิดเดียว
จิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยมากบุฟเฟ่ต์ไม่จำกัดเวลาอีก
290เท่านั้น
ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมาก290
ใช่
บาทไม่จำกัดเวลา9หนวด
ครับยังไงก็ติดตามพวกเราได้ที่ www.facebook.com/ หนวดนำเหนอนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบครับฝากกันไว้มาแล้ว
เฮ้ยมันลงน้ำจิ้มหวานแล้ว